ตอนที่ หกร้อยเก้าสิบ ชื่อตอนว่าปัญหาซ้ำเติม พื้นได้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และฝ่ามือหินขนาดใหญ่ก็ปะทุออกมาจากพื้นดิน ลมปราณอันหนักหน่วงราวกับภูเขาได้ถูกกดทับลงมาในทันที หลินเฟิงรู้สึกง่วงงม ฝ่ามือหินยักษ์งั้นหรือ เขามีฝ่ามือหินยักษ์ได้อย่างไร เมื่อเห็นฝ่ามืออันยิ่งใหญ่นั้น ผู้คนต่างก็ตกใจ ดวงตาของพวกเขาพลันเบิกกว้าง และก็วิ่งแตกกระเจิงออกไป ชายร่างใหญ่พลันกล่าวออกมาด้วยเสียงดัง เจ้าควรพอใจที่ได้เห็นการสืบทอดของทักษะศักดิ์สิทธิ์ในสำนักของพวกเรา งั้นเจ้าจงตายซะโดยดี หินที่อยู่ระหว่างฝ่ามือหินยักษ์ได้แตกออกและชนเข้าด้วยกันจนทำให้เกิดเสียงที่น่ากลัว ในสายตาของทุกคน ฝ่ามือหินได้พุ่งเข้าหาหลินเฟิง เพื่อตบลงมาทันทีโดยไม่ชะงัก เมื่อมองเห็นเงาขนาดใหญ่ที่พุ่งลงมา หลินเฟิงก็รู้สึกได้ว่าฉากนี้มันคุ้นเคยยิ่งนัก แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อึดอัดใจเหมือนกับครั้งที่แล้ว ดวงตาของเขาพลันมืดมนลง และตะโกนขึ้นในใจ แปลงร่างสัตว์วิญญาณ มังกรงูหลามสะเก็ดดาว ทันใดนั้นร่างสัตว์ของมังกรดำก็ได้หายไป และผิวหนังของหลินเฟิงก็ได้เปลี่ยนไป ปรากฏแสงพร้อมกับหินและดินทันที และจากนั้นก็เผยให้เห็นเป็นพื้นผิวที่กลายเป็นหิน และในเวลาเดียวกัน ดวงตาของเขาก็ได้เปลี่ยนไปกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำ ซึ่งมันเต็มไปด้วยความหมายแห่งความตาย เขาพลันระดมพลังทางจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นเสียงร้องคำรามแห่งการแก้แค้นก็ได้แตกออกมา อย่าคิดว่าเจ้าทำได้เพียงคนเดียวสิ ฝ่ามือหิน เมื่อเสียงจบลงทางด้านหลังของหลินเฟิงก็มีฝ่ามือหินขนาดใหญ่ไม่แพ้กันทะลวงขึ้นมาจากพื้นโลก เป็นไปได้อย่างไร ชายร่างใหญ่พลันตื่นตระหนก ดวงตาของเขาเต็มด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ผู้สังเกตการต่างก็ตกใจกับฉากที่เห็นเช่นนี้ สักครู่หนึ่งก็มีเสียงการสนทนาดังขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาทำเหมือนกันได้อย่างไร หากเจ้าถามข้า แล้วข้าจะไปรู้ว่าเด็กคนนั้นมาจากที่ไหน มันแปลกจริงๆ อย่าส่งเสียงดัง ดูสิ มันกำลังจะเข้าโจมตีแล้ว สายตาของผู้คนต่างก็จดจ่อไปที่ฝ่ามือหินทั้งสอง จากนั้นด้วยความเร็วที่ดูช้ามาก พวกมันได้โจมตีเข้าใส่กันอย่างรุนแรง เกิดการชนกันอย่างลึกล้ำครั้งใหญ่ และพื้นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เกิดขึ้นในอากาศอย่างรุนแรง ราวกับระลอกคลื่นน้ำที่กระจายออกไปทั่ว ครู่หนึ่งต่อมา สายลมก็พัดออกไปทุกแห่งหน และเศษซากปรักหักพังก็พุ่งออกไปยังทุกทิศทาง ราวกับลูกศรที่บินได้ พวกเขาทั้งหมดใช้พลังวิญญาณเพื่อปิดกั้นก้อนหินที่บินออกมา แต่ถ้าโดนเข้าไปสักก้อนแล้วก็ เกรงว่าผู้ที่มีพลังต่ำคงจะโดนเจาะเป็นรู และในช่วงเวลาแห่งผลกระทบ ใบหน้าของหลินเฟิงก็ได้เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และตามมาด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด ฝ่ามือหินยักษ์ที่ปรากฏขึ้นฝั่งตรงข้าม สมบูรณ์แบบและก็ทรงพลังยิ่งกว่าของเซิงอี้ หลินเฟิงได้เรียนรู้ฝ่ามือหินยักษ์และระดับของความเชี่ยวชาญของเขาก็ยังไม่สูงมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นครั้งแรกที่หลินเฟิงใช้มันอย่างเป็นทางการ ดังนั้นการเผชิญหน้ากับฝ่ามือหินยักษ์ที่ซับซ้อนเช่นนี้ มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะจัดการสู้กับมันได้ในตอนนี้ เมื่อสัมผัสกันแล้ว ฝ่ามือหินยักษ์ของหลินเฟิงก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆราวกับกำลังทำลายสิ่งที่เหี่ยวเฉาและผุพัง และตัวของเขาเองก็โดนพลังที่สวนมาอย่างจัง จนต้องกระเด็นถอยออกไป ฝ่ามือหินยักษ์ของหานได้ตกลงไปบนพื้นราวกับยักษ์ตนหนึ่ง และพื้นที่ส่วนใหญ่ของจัตุรัสก็ถูกทำลาย อาคารหลายแห่งรอบตัวของเขาก็ได้รับผลกระทบและเกือบจะถล่มลงมา พายุฝุ่นและหมอกที่หนาสูง ก่อตัวขึ้นจนเป็นกำแพงหมอกสูงถึงสี่หรือห้าเมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นเกราะป้องกันท้องฟ้าจากดวงอาทิตย์ หลินเฟิงพาตัวเองออกไปจากหมอก หลังจากที่ลงสู่พื้น เขาก็เริ่มใช้พลังอย่างรวดเร็ว เพื่อควบคุมพลังวิญญาณ และหยุดเลือดร้อนๆที่กำลังพุ่งพล่านอยู่ในร่างกาย จะหนีไปไหน เสียงที่ชัดเจนพลันดังก้องออกไปทั่วทั้งโลก จากนั้นชายร่างใหญ่ก็พุ่งทะลุกำแพงหมอกออกไปหาหลินเฟิง หลินเฟิงได้ถอยกลับไปด้วยความเร็วเต็มที่ หานจึงจับตัวเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ไล่ตามหลินเฟิงไป แต่กล่าวออกมาว่า มือหินยักษ์ของเจ้าไปขโมยมาจากเซิงอี้หรือเปล่า หรือเจ้าทำอะไรกับเขา เมื่อได้ยินเช่นนั้น การคาดเดาในใจของหลินเฟิงก็ได้รับการยืนยัน ในขณะเดียวกัน เขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา โลกช่างแคบยิ่งนัก ตั้งแต่วินาทีที่ชายร่างใหญ่ใช้ฝ่ามือหินยักษ์ เขาก็คิดว่าผู้ชายคนนี้จะใช่พี่ใหญ่ของกลุ่มหญิงสาวผู้ยั่วยวนที่พูดถึงหรือไม่ และในตอนนี้มันก็เป็นเช่นนี้ หลินเฟิงไม่ตอบคำถามของเขา ชายร่างใหญ่จึงกล่าวว่า อย่าคิดว่าเจ้าไม่พูด และข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าทำอะไรลงไป เขาได้ดึงไฟหยกออกมาจากเอว และยื่นออกไปให้กับหลินเฟิง ข้ามไฟหยกทั้งหมดของพี่น้องผู้ติดตาม ตราบใดที่ใครก็ตาม ประสบอุบัติเหตุ ข้าจะสามารถรู้ได้ ตอนนี้ไฟหยกของเซิงอี้แตกแล้ว และเจ้าก็ยึดฝ่ามือหินยักษ์ของเขาไป ตอบเข้ามา เจ้าฆ่าเขาหรือไม่ หลินเฟิงรู้ดีว่าเขาไม่สามารถปกปิดเอาไว้ได้ เขาทนไม่ได้กับชายร่างใหญ่ จึงได้พูดออกไปอย่างเย็นชาว่า ก็แค่เขามันสมควรตาย พวกเจ้าล้วนแต่เป็นผู้ที่มีคุณธรรม ที่สามารถหยาบคายกับคนอื่นได้งั้นหรือ เสียใจด้วย แต่ข้าไม่ชอบคนที่หยาบคายเหล่านั้น ถ้าอยากขี่หัวข้า เจ้าต้องชดใช้ แม้ว่าข้าจะไม่รู้วิธีที่เจ้าฆ่าเซิงอี้ ซึ่งมีพลังขึ้นก้าวสู่ขั้นที่ห้าของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร แต่ข้าก็จะแก้แค้นให้กับเซิงอี้ด้วยการฆ่าคนและให้ชดใช้หนี้ให้กับเขา ถ้าอยากที่จะขี่หัวข้าก็ต้องจ่ายงั้นหรือ งั้นวันนี้ก็มาดูซิว่าเจ้าต้องจ่ายอะไรให้กับข้าบ้าง เสียงของหานพลันดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน ลมหายใจทั่วร่างกายของเขาพลันดีดตัวขึ้นมาอีกครั้ง หลินเฟิงพลันวุ่นวายอยู่ในใจ ใบหน้าของเขาพลันแข็งค้างขึ้นมาเล็กน้อย แม้ว่าความแข็งแกร่งของหานจะยิ่งใหญ่อยู่ในขั้นกลางของสวรรค์ขั้นที่ห้าในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ หลินเฟิงก็ยังมั่นใจว่าเขามีความมั่นใจพอว่าเขามีพลังพอที่จะต่อสู้ แต่ในขณะที่หานปลดปล่อยพลังวิญญาณ เขาก็พลันตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเช่นกัน หากคนคนนี้เป็นพี่ชายของเซิงอี้ และเขาจะเท่าเทียมกับเซิงอี้ได้อย่างไร เวลานี้ชายร่างใหญ่ได้แสดงพลังของเขาออกมาอย่างสมบูรณ์ และขอบเขตของเขาก็ทะลุไปถึงครึ่งก้าวสู่ขั้นที่หก หลังของหลินเฟิงพลันเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อในทันที เขาเคยต่อสู้กับเด็กสาวที่อยู่ครึ่งก้าวของขั้นที่หกก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาจึงรู้สึกดี หากเขาไม่สามารถฝ่าสวรรค์ขั้นที่ห้าในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่เขากลายเป็นร่างสัตว์วิญญาณได้ เขาก็แทบจะไม่สามารถสู้กับครึ่งก้าวสวรรค์ขั้นที่หกได้เลย นี่คือปัญหา เขากำหมัดแน่นและเกิดความว่างเปล่าขึ้นในจิตใจ แต่ในขณะที่เขารู้สึกกังวลเล็กน้อย ทันใดนั้นก็มีร่างสามร่างบินออกมาจากระยะไกลและล่อนลงไปที่ด้านข้างของชายร่างใหญ่ พวกเขาเป็นชายสามคนที่ไม่ได้ปกปิดความแข็งแกร่งของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดอยู่ในขั้นสูงสุดของขั้นที่ห้าของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นศึกครั้งใหญ่ ชายคนหนึ่งล้อและพูดว่า พี่ชายดี มีอะไรงั้นเหรอ เราเพิ่งออกมาจากเมืองได้พักหนึ่ง แล้วท่านกำลังสร้างปัญหาที่นี่ ชายร่างใหญ่ที่รู้จักกันในนามหลี่ต้าได้พึมพำออกมา เจ้าก็รู้ดีว่าน้องชายของข้าเพิ่งตายไป เด็กน้อยผู้นั้น คนผู้นี้เขาเป็นคนทำ ข้าต้องการฆ่าเขาในวันนี้ งั้นหรือ ชายคนนั้นมองออกไปที่หลินเฟิงสองสามครั้ง ท่านพูดว่าน้องชายของท่านอยู่ในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่ห้า ไม่คาดคิดว่าจะพ่ายแพ้ต่อเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ต่ำกว่า ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะไม่ธรรมดาซะแล้ว แต่ว่าจู่ๆแววตาของเขาก็พลันดูขี้เล่นขึ้นมา เนื่องจากตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกันแล้ว ศัตรูของพี่หลี่ย่อมถือเป็นศัตรูของพวกเรา หากพี่หลี่ไม่อยากเหนื่อย เราจะดูแลน้องชายคนนี้ให้เอง พอพูดจบชายสามคนก็ได้ส่งความเป็นปรปักษ์ให้กับหลินเฟิงในทันที หลินเฟิงไม่ได้พูดอะไร แต่ดวงตาของเขาผันเคร่งเครียดขึ้นเป็นอย่างมาก นี่แล้วทีนี้จะทำอย่างไรดี